สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของเซลจูเลทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเซลจูเลสายปังค่ะ กลับมาอีกแล้ว วันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะว่ารู้จักกับเซลจูเลได้ยังไง แล้วก็ทำไมถึงเลือกจองรถกับน้องจูเลนะคะ สวัสดีค่ะพี่เมย์ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงขอรู้จักกับเซลจูเลได้ยังไงคะ
ก็ตั้งแต่ซื้อรถคันแรกอะค่ะ ที่ติดต่อมากับจูเลก็คือซื้อคันแรกแล้วก็มาคันที่สองก็เจอจูเลอีก แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะออกคันที่สามค่ะ แล้วก็มา
ว้าวคันที่สามเลยเนาะคันที่สองนี้ซื้อไปตั้งแต่ตอนไหนคะแบบ เอฟ ซี จูเลน่าจะคุ้นๆหน้าพี่เมย์อยู่นะ เห็นออกกล้องบ่อย
ประมาณ เดือนกรกฎาที่ผ่านมานี่เองค่ะ
กรกฎาเดือนปีนี้
ใช่กลางเดือนค่ะเอ้ยกลางปีค่ะ กลางปีที่ผ่านมา
ก็สามสี่เดือนประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อถ้าอ่าพี่เมย์คิดยังไงคะถึงยังแบบต้องเลือกซื้อรถกับน้องจูเลคนเดิมไม่คิดจะเปลี่ยนใจบ้างเหรอคะ
อ๋อไม่ค่ะ เพราะว่าชอบการบริการค่ะ การบริการที่เข้าถึงหลังการขายนะคะ ก็คือติดตามลูกค้าตลอดว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ไม่ไม่เคยทำให้ผิดหวังด้วยอยากได้อะไรคือจูเลสามารถหาได้หมดเลยค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วจูเลก็ติดตามพี่ออกรถไปแล้วจูเลก็ติดตามงานพี่เมย์ดีตลอดใช่ไหมคะ
ตามตามตามงานตลอดเลยค่ะ ตามงานตลอดตะถามว่ามีปัญหาตรงไหนอะไรยังไงบ้างค่ะ คือคือไม่เคยทิ้งลูกค้าเลยค่ะ ชอบตรงนี้แหละค่ะ
โอเคก็อ่ะ confirm ให้จูเลนิดนึงว่าซื้อรถกับจูเลบริการดีแน่นอนเนาะ
โอ้ยบริการดีแน่นอนเลยค่ะมั่นใจเลยค่ะเลือกจูเลได้เลยค่ะใช่ค่ะ
พี่เมย์วันนี้มาจองรถกับจูเลเลยใช่ไหมคะ
วันนี้มาจองรถคันที่สามแล้วค่ะ
โอเค เดินทางมาคันที่สามเดินทางมาจากไหนคะ
เออสมุทรปราการค่ะ
ว้าวโอเคค่ะยังไงจูเลก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะที่ลูกค้าไม่ว่าจะซื้อรถกี่คันก็ยังเลือกซื้อรถกับเซลล์จูเลคนเดิมนี่ค่ะคือแบบมาทำให้จูเลรู้สึกแบบประสบความสำเร็จอีกด้านหนึ่งค่ะพี่เมย์ที่ว่าลูกค้ายังพึงพอใจในด้านบริการของเรายังไงวันนี้จูเลก็ขอบคุณพี่เมย์มากๆแล้วก็ขอบคุณพี่จ่าบอลด้วยนะคะที่ไว้วางใจให้เซลล์จูเลดูแลเพราะว่าแฟนพี่เมย์ไม่ค่อยชอบออกสื่อนะคะลูกค้าจูเลค่ะคนนี้แล้วก็ยังไงจูเลฝาก เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะคะใครที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงคิดจะซื้อรถนะคะอย่าลืมนึกถึงเซลล์จูเลนะคะบริการดีแน่นอนลูกค้า confirm ไหมคะ
confirm ค่ะดีจริงๆค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะจูเลขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ